ผู้ใหญ่
สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตะเกียง บ้านอยู่ในวัวหูตาบัวมาใกล้เคียง เราต้องอย่าละเอียง20หัวจันทร์ตรงนี้
เก่งมากค่ะอักษรสามหมู่แบ่งเป็นอักษร
สูงกลางต่ำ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 
อักษรสูงมี11ตัว
ผีพาถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาสมควร
อักษรกลางมี9ตัว
เราไม่ใช่
ไก่ โอเคค่ะเหลืออักษรหนึ่งที่เรายังไม่ได้เรียนคืออักษรต่ำแต่ว่าเราจะได้เรียนเร็วๆนี้นะคะอยากเรียนไหมคะ อยากเรียนห้องหมดความเคารพค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆเคยไปโลตัสไหมคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะพาไปเที่ยวโลตัสทุกคนต้องร้องเพลงนี้ได้แน่ๆเลยทุกคนออกมาหน้าห้อง ออกมา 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 เพลงนี้ทุกคนร้องได้ชื่อเพลงว่าอยากไปโลตัสร้องด้วยกันพร้อมกัน3 4
อยากไปโลตัสไป อยากไป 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 อยากไป
KFC ยกมือ
อยากไปโลตัสไปทำไมไปทำไมอยากไปบิ๊กซีไปทำไมไปทำไม อยากไป อยากไปจะไปที่ไหน
KFC เก่งมากค่ะเข้าเท รู้ไหมทำไมเราต้องไปโลตัสเวลาที่เราไปโลตัสเราจะไปซื้อของใช่ไหมคะพอเราไปซื้อของเนี่ยเราต้องพูด ให้ได้ว่าเราจะซื้ออะไรเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องพูดให้เป็นประโยค เรื่องวันนี้ที่ครูจะสอนคือชื่อเรื่องว่าการแต่งประโยคเด็กๆดูบนจอพร้อมกัน ดูเลยค่ะเนื้อหาวันนี้ที่เราจะเรียนนะคะชื่อเรื่องว่าการแต่งประโยค เรามาดูความหมายของประโยคก่อนนะคะว่า ประโยคคืออะไรเอ่ยประโยคนะคะคือคำสองคำที่นำมาเรียงต่อกันแล้วแสดงให้เรารู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ซึ่งส่วนประกอบของประโยคจะมีด้วยกัน 3 ส่วนดู ส่วนแรกเราเรียกว่าประธานพูดตามครูประธานนี้จะเป็นผู้กระทำเป็นทั้งชื่อคนสัตว์สิ่งของ ตัวอย่างเช่นชำนาญผักกาดเมษา เป่าอันนี้เป็นชื่อคนเป็นประธานได้ต่อมาส่วนที่สองเราเรียกว่ากริยาพูดตามครู
กริยา
กริยาคือภาพแสดงทำให้เรารู้ว่าประธานทำอะไรอยู่เช่นวิ่งฟังอ่านหรือตอนนี้คุณทำอะไรอยู่คะ
วิ่ง เดิ น
แล้วก็
นอน
อันนี้คือภาพแสดงและส่วนที่สามของประโยคคือ กรรม กรรม มีหน้าที่เป็นผู้ถูกกระทำเป็นได้ทั้งชื่อคนสัตว์และก็
คนสัตว์ สิ่งขอ
ของ เราสรุปได้ว่า ประโยคมีด้วยกันกี่ส่วนนะ3ส่วนคือ1 ประธาน
ง ประธานกริยา
2และก็กรรมมี3ส่วนทีนี้เรามาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างการฝึกแต่งประโยคชาลีอ่านหนังสือ ชาลีเป็นอะไรคะ
ประธาน
ชาลีเป็นประธานกริยาคือ
อ่าน
อ่านและกรรมคือ
หนังสือ
หนังสือเก่งมากค่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเราลองฝึกแต่งประโยคจากเซเว่นหนองไผ่ที่คุณครูเอามาในวันนี้นะคะพร้อมไหม
พร้อมแล้วค่ะ
ดูคุณครูจะมีเซเว่น มาให้พวกเรานะคะเป็นเซเว่นหนองไผ่ ครูจะสุ่ม นักเรียนออกมาแปะบัตรคำการแต่งประโยคพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วปรบมือ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง ถ้าพร้อมแล้วครูขอสุ่มคนแรกพลอยพลอยออกมาเลยค่ะ พลอยออกมาสิพลอยแต่งประโยคว่าอะไรนะหยิบ ขนมในตะกร้าครูเลยค่ะแล้วแปะเป็นครู พลอยแปะคำว่าอะไรลูกคำแรกครูครูอะไรนะ
ครู ขอรอ
ครูอะไรนะดูสิ คำที่สอง
สอน
สอนครูสอนอะไรคะ
หนังสือสอน
เดี๋ยวครูสอนอะไรเอ่ย
หนังสือ
หนังสือพลอยแต่งประโยคได้ว่า ครู
สอนหนังสือ
ครูสอนหนังสือประธานคืออะไรคะลูก
ครู
ครูกริยาคือ
สอน
กรรมคือ
หนังสือ
ถูกไหมคะเพื่อนๆถ้าถูกปรบมือให้พ่อหน่อย
ถูกค่ะ
ต่อมาอีกคนหนึ่งสบายโอ้สบายลุกมาเลยครับสบายดึงออกก่อนดึงออกก่ อนคะ อ่ะเด็กๆดูนะสไปซ์จะแต่งประโยคว่าอะไรนะ อ่ะหยิบบัตรคำออกมาเลยในตะกร้าค่ะ อ่ะคำแรกที่สไปซ์หยิบคือคำว่า
แม่
แม่แม่อะไรดีนะเดี๋ยวหยิบอะไรก่อนเลยอ่ะดูแม่อะไรคะ
แม่ทำ
แม่ทำอะไรนะ เดี๋ยวให้ แปะก่อนอ่ะ
แม่ทำข้าวค่ะ
สไปซ์แต่งประโยคได้ว่าแม่อะไรนะ
แม่ทำข้าวค่ะ
ประธานคืออะไรคะ
แม่
กริยาคือ
ทำ
กรรมคือ
ข้าว
ถูกไหมคะเพื่อนๆ
ถูกค่ะ
ปรบมือให้ป้าหน่อย แสดงว่าเราน่าจะพอแต่งประโยคได้แล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้เราเล่นเกมแต่งประโยคจากขนมที่คุณครู เอามาในวันนี้โดยคุณครูจะมีบัตรคำชิ้นขนมอยู่ในตะกร้า3ตะกร้านี้นะคะให้ หนูเอาแปะในจานที่คุณครูแจกให้ตามนี้โอเคไหมคะ ถ้าใครแต่งประโยคได้คนนั้นจะได้กินขนมฟรีแต่ถ้าเกิดว่าใครแต่งไม่ได้คนนั้นจะต้องจ่ายเงินให้คุณครูขนมชิ้นละ10 บาทเอา20ดี
10 บาท
เอา10 บาทหรือ20ดี
หรือ10
เอา20ดีกว่าเนาะคนละ20ไปเลยอ่ะทุกคนจับคู่เดี๋ยวครูจะให้ออกมาแต่งประโยคหยิบจากจานของคุณครูนะคะอ่ะดูคู่ของตัวเองพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนี่ค่ะเรามีดนตรีมาด้วยอ่ะคู่แรกอ่ะ คู่แรกผักกาดมาเลยค่ะผักกาดมาเลย อ่ะผักกาดหยิบ นี่นะคะ ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เต้นด้วยค่ะเต้นด้วย เสร็จแล้วค่ะพี่ ต่อมาคู่ที่สอง ช่วยกัน เบาเบา เสร็จแล้วต่อมาคู่ที่สาม
ไอ้ก็คู่กับ
เลยเดี๋ยว
พ่อเพลงคู่ไปแล้ว ยัง
เสร็จแล้วต่อไป คู่ที่สี่ ไม้เบา นั่งเลยค่ะนั่งเลยเดี๋ยวครูจะเฉลย อย่าเพิ่งเซ็นคิวสิลูก ดู
พี่ตอนนี้ค่ะพี่
ที่เหลือดู เสร็จแล้วคนที่เดี๋ยวสองคนนี้ต้องใช้ก่อน โอเคเอาแว่นมาแว่นเลย เก่งมากค่ะ ตอนนี้ทุกคนแต่งประโยคอยู่ในจานใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลย ตอนนี้ทุกคนได้ประโยคอยู่ในจานแล้วคุณครูจะเฉลยค่ะว่าใครแต่งถูกคนนั้นกินอะไรคะกินฟรีไม่ต้องหมุนนะคะลูกคู่แรกผักกาดผักกาดมาเลยค่ะกับชำนาญ ผักกาดกับชำนาญชูจานก่อน แต่งประโยคได้ว่าอะไรคะลูก
แม่ ขายมะนาว
แม่ขายมะนาวประธานคืออะไรคะ
แม่
กริยาคือ
ขาย
กรรมคือ
มะนาว
ถูกไหมคะเพื่อนๆปรบมือให้เพื่อนค่ะ
ถูกค่ะ
เย้โอเคเก่งมากต่อมาคู่ที่สองเมษา เมษาดูซิเมษาแต่งประโยคได้ว่าอะไรคะ
น้องปลูกผักกาด
น้องปลูกผักกาดประธานคืออะไรคะลูก
น้อง
กริยาคือ
ปลูก
กรรมคือ
ผักกาด
ถูกไหมคะเพื่อนๆต่อมาคู่ที่สามเลย
ถูกค่ะ
คู่ที่สามพลอยดูซิ พลอยแต่งประโยคได้ว่าอะไรคะ
แมวกินปลาทู
แมวกินปลาทูประธานคืออะไรคะลูก
แมว
กริยาคือ
กิน
กรรมคือ
ปลาทู
ถูกไหมคะเพื่อนๆถูกไหมคะลูก ปรบมือให้เพื่อนค่ะ แล้วคนสุดท้ายอังเปามา อังเปากับไปแต่งประโยคได้ว่าอะไรคะ ฉันอะไร
ฉันหั่นมะละกอ
ประธานคืออะไรคะ
ฉัน
กริยาคือ
หั่น
กรรมคือ
มะละกอ
ถูกไหมคะเพื่อนๆปรบมือให้เพื่อนค่ะ
ถูกค่ะ
แล้วคนสุดท้ายสไปซ์แต่งประโยคได้ว่าอะไรคะ
พ่อซื้อมะเขือ
พ่อซื้อมะเขือประธานคืออะไรคะ
พ่อ
กริยาคือ
ซื้อ
กรรมคือ
มะเขือ
ถูกไหมคะเพื่อนๆถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ปรบมือ แสดงว่าทุกคนแต่งประโยคได้แล้วปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ ทีนี้พอทุกคนแต่งประโยคได้แล้วคุณครูมีใบงานเรื่องการแต่งประโยคมาให้เราทำฟังคำสั่งนะครูจะมีคำมาให้พวกเราแต่งประโยคตัวอย่างเช่นคำว่าดูบนกระดาน คำว่าอะไรเอ่ยปลอา
ปลา
พอโอ
ทู
เราแต่งประโยคได้ว่ายังไงคะ
ปลา ปลากินปลาทู
แมวกินปลาทูเก่งมากค่ะประธานคืออะไรลูก
แมว
กริยาคือ
กิน
กรรมคือ
ปลาทู
เก่ ก่งมากค่ะ เราได้ประโยคแล้วแมวกินปลาทู เพราะฉะนั้นแล้ว คุณครูจะให้หนูทำใบงาน ในนี้จะมีคำอยู่10คำ ให้หนูแต่งประโยคตามนี้ทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
ถ้าทำได้แล้วได้ใบงานแล้วเขียนชื่อเลย เขียนชื่อเลยนะคะสไปครับดู ได้ใบงานแล้วเขียนชื่อเลยครับครูจับเวลา 20 นาทีทุกคนทำได้นะคะทำเลย โอเค เก่งมากค่ะ
เอาให้ตอน